LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการแปลงเลขฐานต่างๆนะครับ ในโปรแกรม Excel สำหรับโปรแกรม Excel นะครับ มีฟังก์ชันในการแปลงเลขฐาน สิบ ให้เป็นฐาน สอง ฐาน แปด ฐาน สิบหก นะครับ หรือว่าจะแปลงเลขฐาน สิบ เป็นเลขโรมันก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ฐานแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแปลงเลขฐาน สิบ ให้เป็นฐาน สอง นะครับ ด้วยฟังก์ชัน dec to bin นะครับ แล้วก็ใส่ field ที่เราต้องการจะแปลงนะครับ อันนี้คือ เอ สาม enter นะครับ เราก็จะได้เลขฐาน เราก็จะได้การแปลงเลขฐาน สิบ เป็นฐาน สอง นะครับ แล้วก็ copy สูตรลงมา ต่อไปเป็นเลขฐาน แปด นะครับ เลขฐาน แปด ใช้ฟังก์ชัน dec to oct นะครับ dec เราก็จะพิมพ์ dec นะครับ แล้วก็เลือกฟังก์ชันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ใส่ field ที่เราต้องการจะแปลงนะครับ แล้วก็ enter ลากลงมา copy สูตรนะครับ ก็จะได้เลขเป็นเลขฐาน แปด นะครับ แล้วก็การแปลงเลขฐาน สิบ เป็นเลขฐาน สิบหก นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชัน dec to hexa นะครับ ก็เลือกช่องนะครับ enter แล้วก็ลาก copy ลงมาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการแปลงเลขฐาน สิบ เป็นเลขโรมันนะครับ อันนี้ใช้คำสั่งว่าโรมันเลยนะครับ R O M A N นะครับ แล้วก็ช่อง enter เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ เห็นไหมครับ การแปลงเลขฐาน จากเลขฐาน สิบ นะครับ ให้เป็นเลขฐาน สอง ฐาน แปด ฐาน สิบหก นะครับ ในโปรแกรม Excel เนี่ยก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการจะแปลงกลับนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะแปลงเลขฐาน สอง นะครับ ให้เป็นฐาน สิบ เป็นฐาน แปด เป็นฐาน สิบหก นะครับ สมมติว่าเราต้องการจะแปลงเลขฐาน สอง ให้เป็นฐาน สิบ นะครับ ฐานสอง เป็น ฐานสิบนะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันกลับนะครับ เมื่อกี้จาก ฐานสิบเป็นฐานสองเนี่ยเราใช้เป็น dec to bin นะครับ จากฐานสองเป็นฐานสิบเราก็จะใช้ ฟังก์ชัน bin to dec นะครับ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการจะแปลงนะครับ แล้วก็ enter เห็นไหมครับ แล้วก็ลากลงมา เราก็จะได้เลขฐานสองนะครับ แปลงกลับไปเลขฐานสิบนั่นเอง เหมือนกันครับ การแปลงเลขฐานแปดเป็นเลขฐานสิบก็ สลับคำสั่งเหมือนกันนะครับ ฐานแปด เป็น ฐานสิบนะครับ เมื่อกี้ฐานสิบเป็นฐานแปดเราใช้เป็น อ่า dec to oct ใช่ไหมครับ ฐานแปดเป็นฐานสิบเราก็จะใช้เป็น oct to dec นะครับ O C T แล้วก็คลิกที่ฐานแปดนะครับ แล้วก็ enter เห็นไหมครับ เราก็จะได้ค่าเลขจากฐานแปดเป็นฐานสิบนะครับ ถ้าเราจะแปลงจากฐาน สำหรับโปรแกรม Excel นะครับ จะแปลงจากฐานไหนไปก็ได้นะครับ จะเป็นฐานแปดไปฐานสิบหก ฐานสองไปฐานสิบ ฐานสิบหกไปฐานสองอะไรก็ได้นะครับ เราก็เพียงแค่ใส่คำสั่งให้ถูกเท่านั้นเอง เราแค่เลือกฟังก์ชันให้ถูกนะครับ ถ้าจากสมมุตินะครับ ถ้าสมมุติเราจะแปลงเลขฐานสิบหกนะครับ เป็นเลขฐานสอง อ่า ถ้าเราจะเราจะแปลงสิบหกเป็นฐานสองนะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชัน hexa นะครับ hexa to เป็นฐานสองก็ใช้เป็น hexa to bin นะครับ แล้วก็เลือก จากฐานสิบหกนะครับ enter เห็นไหมครับ เลขฐานสิบหกก็จะเปลี่ยนเป็นเลขฐานสอง เห็นไหมครับว่าการใช้โปรแกรม Excel แปลงเลขฐานนะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายเพียงแค่เราจำฟังก์ชันให้ได้เท่านั้นเองนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับการแปลงเลขฐานเนี่ย สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ที่ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาตอบให้นะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับ LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ